'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับป๋าบ๊อบนะครับ วันนี้ไม่ได้มาตกปลานะครับ วันนี้นะครับ วันนี้มานี่ฮะรีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Rebel 300 e-clutch ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของตระกูล Rebel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับ พอดีว่าเพิ่งได้มานะครับ ก็เลยเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังให้ชมกันนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งได้จับไอ้เจ้าตัวนี้เป็นครั้งแรกครับ นี่เป็น Honda Rebel ตัวใหม่นะครับ เป็นระบบ e-clutch ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นไฟ LED แบบนี้นะครับ ไฟกลม LED สวยเลยนะครับ ด้านหน้า นะครับ กระจกซ้ายขวานะครับ เป็นกระจกกลมนะครับ ทรงเหลี่ยมนะครับ หลังเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ จอเรือนไมล์นะครับ เป็น LED นะครับ ในชุดของหม้อน้ำนะครับ มีครอบหม้อน้ำมาให้นะครับ รวมถึงมีพัดลมอยู่ข้างในนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ถังน้ำมันนะครับเรียว นะครับ จุได้ประมาณ 11 ลิตรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เบาะนะครับ 2 ตอนนะครับ ชุดไฟท้ายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ชุดไฟท้าย นะครับ เป็น LED นะครับ ชุดโช้คนะครับ เป็นรูปแบบโช้คแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบรกนะครับ เป็น ABS หน้าหลังนะครับ เป็นของนิชชินนะครับ อันนี้ตัวหลัง นะครับ อันนี้เป็นตัวหน้านะครับ จานเบรกใหญ่ นะครับ แล้วก็มีระบบ ABS นะครับ ชุดห้องเครื่องของตัว300นะครับก็จะโล่งหน่อยนะครับตัวนี้ผมซื้อเอาตัว ครอบเครื่องมาใส่นะครับเพื่อไม่ให้ดูมันโล่งสักจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัว บังโคลนนะครับก็ยังเป็นบังโคลนสั้นนะครับเหมือนรุ่นก่อนหน้านะครับตัวนี้ผมก็ซื้อชุดเสริมบังโคลนมาเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนผมก็เลยต้องเสริมบังโคลนขึ้นไปนะครับให้ยาวขึ้น นะครับป้องกันการดีดของโคลนเข้าหม้อน้ำเข้าหรือหินกระแทกหม้อน้ำ นะครับ ล้อนะครับในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับเบอร์ 150/80-16 นะครับ นี่นะ เป็นของ IRC นะฮะ ล้อหน้าเบอร์ 130/90 นะครับ นะ ตัวนี้ ของ IRC เหมือนกันนะครับ ท่อนะครับทรงท่อนะครับ ในภาพรวมนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยสีสันก็ดุดันนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ เนาะเป็นรถสไตล์ cruiser นะครับหรือ สไตล์ chopper นะครับแต่ว่าถูกออกแบบเป็นแบบ bobber นะครับนะซึ่งทำให้ขับสบายมากขึ้นนะครับตัวแฮนด์นะครับก็จะทำให้เราขับสบายนะครับไม่ต่ำหรือสูงจนเกินไปนะครับ เนาะ ครับถูกออกแบบให้ขับง่ายนะครับระบบเกียร์ที่เป็น มี e-clutch เข้ามาช่วยนะครับก็จะทำให้ขับง่ายยิ่งขึ้นนะครับจอด ไฟแดงเนี่ย ไม่ต้องกำคลัตช์ก็ได้นะครับ ชุดการแต่งก็เป็นโทนสีดำด้านนะครับ เป็นสไตล์ custom bobber นะครับซึ่งทางHonda นะครับการันตีนะครับในความที่ว่า เน้นความสบายนะครับในการขับขี่นะครับ สำหรับ feeling ในการขับขี่นะครับ ก็ speed ต้นดีมากๆเลยนะครับขับ speed ดีมากเลยช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็ผมก็ยังไม่ได้ขับ speed เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็วิ่งอยู่ประมาณ 60 70 80 อยู่ประมาณนี้นะครับรู้สึกว่า speed ต้นเร่งแซงการเร่งอัตราเร่งเนี่ยดีมากนะฮะดีมากนะครับ มาดูในส่วนของ ชุดกุญแจนะครับตัวกุญแจก็จะเป็นเปิด สวิตช์กุญแจอยู่ด้านข้างนะครับส่วนล็อกคอนะครับนะล็อกรถนะครับก็จะอยู่อีกข้างหนึ่ง นะครับอยู่ข้างนี้ นี่นะครับเป็นล็อกคอ นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอนะครับ Rebel นะครับจะไม่มี ความเร็วรอบเครื่องนะครับมีแต่ตัว ความเร็วนะครับมีแต่ตัวความเร็วนะครับจะไม่มีเกจวัดรอบเครื่องให้นะครับตรงนี้ก็จะมีเกจน้ำมันนะครับมีบอกเกียร์นะครับแล้วก็ความเร็วนะครับแล้วก็เวลานะครับ ชุดแฮนด์ซ้ายนะครับก็จะมีเลี้ยวแตรนะครับแล้วก็ไฟสูงต่ำ นะครับแล้วก็ ไฟขอทางนะครับ เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น off กับสตาร์ทนะครับ off run นะครับแล้วก็ตัวชุดสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น ไฟฉุกเฉินนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับเท่าที่ขับมานะครับมันจะตกอยู่ประมาณกิโลละ1 บาทนะครับ กิโลละ1 บาท ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ในส่วนของการขับขี่นะครับถ้าได้ทดลองขับแบบเร็วๆหรือเดินทางไกลๆนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม